มหายุทธสถานภพ ตอนที่ห้าร้อยสามสิบสาม เมื่อได้ยินว่าสามารถเข้าไปในแดนเทียนฮวงก็มีความดีใจปรากฏบนใบผู้คนที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรกเมื่อรวมหลัวซิวและลิ่งหูจือเซียนแล้วก็มีเพียงห้าร้อยกว่าคนเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าไปในแดนเทียนฮวง ในบรรดาวัยรุ่นผู้มีความฉลาดเป็นเลิศทั้ง สองแสน กว่าคนสุดท้ายเหลือเพียงห้าร้อยกว่าคนเท่านั้นจึงเพียงพอที่จะแสดงให้เห็นแล้วว่าการที่จะได้เป็นศิษย์ของตระกูลเทียนฮวงนั้นมันยากลำบากมากเพียงใด แต่ว่าหากอยากเป็นศิษย์ของตระกูลเทียนฮวงจริงๆยังต้องรอให้ออกมาจากแดนเทียนฮวงก่อนแดนเทียนฮวงเป็นดินแดนเก่าในยุคไทชูถึงแม้จะไม่อันตรายปานแดนบรรพกาลแต่ก็ไม่ใช่สถานที่ดีๆอย่างแน่นอนจำนวนคนที่เข้าไปมีห้าร้อยกว่าคนผู้ที่สามารถมีชีวิตรอดออกมาได้นั้นยังจะน้อยกว่านี้อีก ถึงแม้จะรู้ว่าแดนเทียนฮวงอันตรายก็ตามแต่การคัดเลือกอัจฉริยะในทุกๆครั้งก็จะมีวัยรุ่นผู้มีความฉลาดเป็นเลิศที่นับไม่ถ้วนมาเข้าร่วมอย่างไม่ขาดสายเนื่องจากคนธรรมดาทั่วไปไม่กล้าเข้าไปในแดนบรรพกาลมาดแม้นว่าเป็นผู้แข็งแกร่งเทพมารระดับเก้าก็ต้องพิจารณาศักยภาพของตัวเองดี ฮ่าฮ่า แดนเทียนฮวงเป็นส่วนหนึ่งของแดนบรรพกาล ซึ่งมีโชคและโอกาสคงอยู่เป็นจำนวนมากตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้แดนเทียนฮวงถูกควบคุมอยู่ในกำมือตระกูลเทียนฮวงทว่าตระกูลเทียนฮวงก็ไม่สามารถสำรวจทั้งแดนเทียนฮวงได้เช่นกัน สิ่งที่เป็นกุญแจสำคัญที่สุดคือมีเพียงจอมยุทธที่อยู่ต่ำกว่าเทพมารระดับเก้าเท่านั้นถึงจะสามารถเข้าไปในแดนเทียนฮวงได้ซึ่งเป็นการป้องกันไม่ให้มีผู้แข็งแกร่งไร้เทียมทานเข้าไปทำลายสมดุลในแดนเทียนฮวงการที่ทุกคนจะได้รับโชคโอกาสแบบใดนั้นก็ล้วนขึ้นอยู่กับศักยภาพของตนเองแล้ว นายท่านถูโยหมิงและซูเสวหลันจากไปแล้ว เมื่อล่าบอกข่าวคราวนี้ให้หลัวซิวหลัวซิวไม่ได้รู้สึกแปลกใจแต่อย่างใดเนื่องจากก่อนที่เขาจะเข้าไปในแดนเทพโบราณเขาก็คาดเดาผลลัพธ์นี้ได้แล้ว โยหมิงเอ๋ยโยหมิงเจ้าต้องถูกสตรีนางนั้นหลอกถึงเมื่อไหร่ เจ้าถึงจะรับผิดแล้วพร้อมปรับแก้ไข หลัวซิวสายหน้าถูโยหมิงถูกซูเสวหลันหลอกแล้วจากไปง่ายเช่นนั้นช่างทำให้เขารู้สึกผิดหวังจริง ฮ่าฮ่า อย่างไรก็ตามถึงแม้จะรู้สึกผิดหวังเขาก็กำชับให้ล่าเอายันทะลุฟ้าระดับแปดให้ถูโยหมิงหนึ่งชิ้น เพื่อเอาไว้คุ้มกันชีวิตตนเองอยู่ดี ต่อมาวัยรุ่นผู้มีความฉลาดเป็นเลิศทั้งหมดที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรกล้วนนั่งเรือรบดาราของตระกูลเทียนฮวงมุ่งหน้าตรงไปยังตำแหน่งที่ตั้งของแดนเทียนฮวง หากอิงจากหลักการทั่วไปล่าไม่สามารถเดินทางไปยังแดนเทียนฮวงพร้อมกับหลัวซิวได้ทว่าหลัวซิวกลับมีวิธีที่สามารถหลบเลี่ยงการตรวจสอบของผู้อาวุโสราชาเทพทั้งสี่อยู่ ตำหนักวัฏสงสารเป็นของวิเศษที่กลายมาจากเศษกงล้อวัฏจักรกรรมอาศัยระดับฝีมือด้านวิถีค่ายของหลัวซิวการที่จะนำตัวลาซ่อนไว้ด้านในแล้วไม่ให้มีออร่าใดๆรั่วไหลออกมานั้นไม่ใช่เรื่องยากแต่อย่างใด ขณะที่หลัวซิวเดินขึ้นบนเรือรบดาราเขาสัมผัสได้ว่ามีสายคู่หนึ่งได้จับจ้องมาทางตนเองเขาจึงหันหน้ากลับไปทันทีแล้วมองเห็นสายตาที่มีจิตสังหารอันรวดเร็วและดุดันของชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่คนที่อยู่ห่างไกลอาอกไปผนึกมาทางตัวเอง ชายวัยกลางคนนั่นไม่ใช่ผู้อื่นซึ่งเขาก็คือถังกู่สงเจ้าสำนักแห่งสำนักสรรพอศูนย์นั่นเองจากศักยภาพและภูมิฐานของสำนักสรรพอศูนย์ไม่มีวัยรุ่นผู้มีความฉลาดเป็นเลิศคนใดสามารถผ่านการคัดเลือกในรอบแรกได้เลยหลัวซิวเดินขึ้นเรือรบของตระกูลเทียนฮวง จึงต้องได้รับการคุ้มครองจากตระกูลเทียนฮวงอยู่แล้วถังกู่สงจึงทำได้เพียงถลึงตามองอย่างเดียว หลัวซิวไม่ได้นำถังกู่สงมาใส่ใจการเดินทางไปยังแดนเทียนฮวงในครั้งนี้หากไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วก็เขามีโอกาสเจอโชคโอกาสที่สามารถทำให้ตัวเองบรรลุถึงเทพมารระดับเจ็ดสูงมากถึงครานั้นหากมีผลการฝึกตนเทพมารระดับเจ็ด เมื่ออาศัยอุบายไพ่เด็ดที่ตัวเองยึดกุมถึงแม้จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเทพมารระดับเก้าทั่วไปแต่ก็สามารถรักษาชีวิตตัวเองไว้ได้แล้ว บนเรือรบทุกคนล้วนมีห้องนอนเดี่ยวของตัวเองผ่านไปไม่นานนักลิ่งหูจือเซวีนก็มาถึงห้องนอนของหลัวซิว ลิ่งหูจือเซวีนก็ไม่ได้พูดจาไร้สาระเช่นกันหยิบม้วนหยกชิ้นหนึ่งออกมาวางตรงหน้าหลัวซิวแล้วพูดสหายหลัวดูม้วนหยกชิ้นนี้ก่อนได้ หลัวซิวไม่ได้คาดหวังอะไรหยิบม้วนหยกขึ้นมาแล้วใช้ตัวสำนึกแผ่สำรวจพบว่าด้านในมีแผนที่สลักอยู่หนึ่งรูปตัวแผนที่ซับซ้อนอย่างยิ่งแต่ก็ดูร่องรอยเส้นทางต่างๆออกอยู่ใช้เวลาไม่กี่ชั่วลมหายใจหลัวซิวก็จดจำทั้งแผนที่เอาไว้ได้แล้ว ตั้งแต่สิ้นสุดยุคมหาเทพเสินหวงจะมีการคัดเลือกอัจฉริยะในทุกๆหนึ่งร้อยปีตระกูลลิ่งหูของเราก็เคยเข้าไปเช่นกัน จึงสลักวาดม้วนหยกชิ้นนี้ขึ้นมาโดยอ้างอิงจากความทรงจำตำแหน่งที่ทำเครื่องหมายอยู่บนม้วนหยกมีภูเขาหินแก้วดั้งเดิมหนึ่งลูก เมื่อเห็นว่ากำลังจะเดินทางไปแดนเทียนห่วงแล้วในที่สุดลิ่งหูจือเซวีนก็บอกจุดประสงค์ของการเดินทางในครั้งนี้ของเขาออกมาสักที ภูเขาหินแก้วดั้งเดิมหลัวซิวยักคิ้วทีหนึ่งเขาก็คิดว่าจะเป็นโชคโอกาสที่ยิ่งใหญ่เพียงใดซะอีกไม่นึกเลยว่าจะเป็นเพียงภูเขาหินแก้วดั้งเดิมลูกหนึ่งเท่านั้น แต่ทว่าเมื่อลองคิดดีๆสำหรับผลการฝึกตนณปัจจุบันของลิ่งหูจือเซวินแล้วภูเขาหินแก้วดั้งเดิมหนึ่งลูกก็ถือเป็นโชคที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วภูเขาหินแก้วดั้งเดิมมีทั้งเล็กและใหญ่ทว่ามาดแม้นว่าเป็นภูเขาหินแก้วดั้งเดิมที่เล็กที่สุดก็มีหินแก้วดั้งเดิมเป็นสิบล้านก้อนอย่างแน่นอน กรองแก้วมรกตหรือกรองแก้วม่วงหลัวซิวถามอย่างเรื่อยเปื่อย กรองแก้วมรกตหากเป็นกรองแก้วม่วงก็ดีสิลิ่งหูจือเซวินหลุดหัวเราะออกมาภูเขากรองแก้วมรกตดั้งเดิมลูกหนึ่งก็หาพบได้ยากมากแล้วเขาไม่เคยเพ้อฝันถึงภูเขากรองแก้วม่วงหรอกนะ ในบรรดาหินแก้วดั้งเดิมระดับของกรองแก้วมรกตต่ำที่สุดกรองแก้วม่วงดีกว่า และกรองแก้วโลหิตเป็นระดับชั้นยอด ขณะที่เข้าไปในแดนเทียนฮวงเราจะถูกส่งไปยังสถานที่ต่างๆโดยการสุ่มถึงครานั้นเราค่อยไปเจอกันที่หุบเขาแห่งหนึ่งที่บันทึกอยู่บนแผนที่ม้วนหยกลิ่งหูจือเซวินพูดอย่างไม่รีบไม่ร้อน ส่วนหลัวซิวกลับกำลังคำนวณมูลค่าของภูเขากรองแก้วมรกตดั้งเดิมอยู่ในใจอ้างอิงจากภูเขากรองแก้วมรกตลูกหนึ่งสามารถกำหนดแบ่งกรองแก้วมรกตออกเป็นสิบล้านก้อนถึงแม้เขาและลิ่งหูจือเซียนจะแบ่งกันคนละครึ่งเขาก็สามารถครอบครองกรองแก้วมรกตห้าล้านก้อนเช่นกัน เพียงพอที่จะสามารถทำให้ข้าฝึกถึงเทพมารระดับหกขั้นสูงแล้วหลัวซิริตาลงทรัพยากรอย่างกรองแก้วมรกตดั้งเดิมดีเลิศกว่าโอสถแก่นแท้หนึ่งระดับผู้แข็งแกร่งเทพมารระดับแปดส่วนมากล้วนใช้โอสถแก่นแท้ในการฝึกตนผู้ที่มีปัญญาใช้กรองแก้วมรกตนั้นมีน้อยมาก หลัวซิวไม่มีความคิดเห็นใดต่อข้อเสนอแนะของลิ่งหูจือเซวินอดีตเขาเคยไปแดนบรรพกาลมาก่อนจริงๆสมบัติอย่างเขากรองแก้วมรกตดั้งเดิมนั้นเป็นสิ่งที่แทบจะสามารถหาพบได้ในทุกจุดของแดนบรรพกาลขณะที่เป็นไท่ซ่างฉิง เขาเบื่อที่จะชายตาลงไปมองด้วยซ้ำ ถึงแม้แดนเทียนฮวงจะเป็นดินแดนเก่าผืนหนึ่งในยุคไทชูที่ถูกแบ่งแยกออกมาจากแดนบรรพกาลหลัวซิวเชื่อว่าภายในต้องมีของล้ำค่าคงอยู่เยอะมากแน่นอนซึ่งไม่ได้มีเพียงสมบัติระดับต่ำอย่างเขากรองแก้วมรกตดั้งเดิมแน่นอน หากไม่มีสิ่งใดที่มีค่าละก็ยายมหาเทพเสินหวงจึงต้องทุ่มแรงกายแรงใจยกมันกลับมาด้วย ความเร็วในการโบยบินของเรือรบดารารวดเร็วมากๆในระหว่างนี้ผู้อาวุโสราชเทพทั้งสี่ก็ไม่ได้มาหาหลัวซิวเช่นกันถึงแม้เขาจะเป็นผู้ที่มีผลการประเมินดีที่สุดในการคัดเลือกรอบแรกแต่สำหรับพวกอาวุโสใหญ่ทั้งสี่แล้วพวกเขาก็ไม่ได้สนใจตัวเขามากเท่าไหร่นัก อย่างไรเสียใช่ว่ามีพรสวรรค์และศักยภาพแล้วอนาคตจะสามารถกลายเป็นผู้แข็งแกร่งได้เสมอไป หลังจากผ่านไปสามวันเรือรบดาราก็มาถึงตระกูลเทียนฮวง ตระกูลเทียนฮวงไม่ได้ตั้งอยู่บนดาราดวงใดดวงหนึ่งแต่ตั้งอยู่ในแดนปริศนาแห่งหนึ่ง แดนปริศนาที่กล่าวถึงนั้นก็คือพื้นที่ปริภูมิที่ผู้แข็งแกร่งบุกเบิกมีฟ้าดินผืนหนึ่งแฝงซ่อนอยู่ภายในยิ่งเป็นผู้แข็งแกร่งที่มีผลการฝึกตนสูงเท่าไหร่ปริภูมิแดนปริศนาที่บุกเบิกออกมาก็จะกว้างขวางมากเท่านั้น เกณฑ์ฟ้าดินที่แฝงซ่อนอยู่ภายในก็จะสมบูรณ์แบบมากกว่าด้วย แดนปริศนาของตระกูลเทียนฮวงย่อมต้องเป็นปริภูมิที่มหาเทพเสินหวงบุกเบิกออกมาอยู่แล้วซึ่งตั้งอยู่ในจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาล ยิ่งกว่านั้นคือมหาเทพเสินหวงได้ย้ายพสุธาห้วงดาราผืนหนึ่งมานอกแดนปริศนาด้วยและทำการสร้างคูเมืองที่นี่ซึ่งเจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่งผู้คนส่วนมากที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็เป็นสมาชิกภายของตระกูลเทียนฮวงเช่นกันซึ่งไม่มีสิทธิ์เข้าไปในปริภูมิแดนปริศนา ทุกคนลงมาจากเรือรบจากนั้นก็รวมตัวกันอยู่บนสนามจัตุรัสแห่งหนึ่ง เจ้าศักดิ์สิทธิ์เทียนฮวงมาแล้ว จากการที่มีเสียงตะโกนเสียงหนึ่งดังขึ้นก็มีเงาร่างสูงโดดเด่นร่างหนึ่งที่ถูกปกคลุมอยู่ในรัศมีเทลที่แวววาวจับตาปรากฏบนแท่นบูชากลางสนามจัตุรัส มีพลังออร่าที่แข็งแกร่งและมากมายมหาศาลแผ่กระจายออกมาจากตัวเขาแต่ทุกคนล้วนสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าด้านหลังเขามีกงล้อเทพเจ็ดวง กงล้อเทพห้าวงคือราชันกงล้อเทพหกวงคือมกุฎ กงล้อเทพเจ็ดวงคือจักรพรรดิ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเจ้าศักดิ์สิทธิ์เทียนฮวงท่านนี้อยู่ในแดนจักรพรรดิเทพวงศ์ กราบคารวะเจ้าศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนล้วนตะโกนเสียงดังพลางทำความเคารพมาดแม้นว่าเป็นผู้อาวุโสใหญ่ทั้งสี่ที่พาพวกหลัวซิวมาถึงที่นี่ก็ต่างทำความเคารพอย่างเคารพนอบน้อมเช่นกัน เจ้าศักดิ์สิทธิ์เทียนฮวงยิ้มพลางพยักหน้าลำดับแรกขอแสดงความยินดีกับเหล่าวัยรุ่นผู้มีความฉลาดเป็นเลิศที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรกแล้วมาถึงที่นี่บางทีสักวันในอนาคต ในบรรดาพวกเจ้าก็อาจจะมีคนกลายเป็นผู้อาวุโสของตระกูลเทียนฮวงข้าได้เช่นกัน ข้าก็ไม่อยากพูดคำพูดที่มันไร้ความจำเป็นแล้วข้าคิดว่าพวกเจ้าก็อยากเข้าไปในแดนเทียนฮวงเร็วๆเช่นกันคอยพวกเจ้ามีชีวิตรอดออกมาจากแดนปริศนาการที่พวกเจ้าจักเข้าร่วมตระกูลเทียนของข้าหรือไม่นั้นล้วนขึ้นอยู่กับความสมัครใจของพวกเจ้าทุกคน พอสิ้นเสียงเจ้าศักดิ์สิทธิ์เทียนฮวงก็มีค่ายรัศมีดาราที่ใหญ่โตมโหฬารปรากฏกลางนภาและค่ายรัศมีดารานี่ก็คือทางเข้าของแดนเทียนฮวง พวกหลัวซิวที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรกแล้วมาถึงที่นี่ต่างไม่เข้าใจสถานการณ์เลยเพราะฉะนั้นจึงไม่ได้ทำอะไรบุ่มบาม ทว่าเหล่าศิษย์แห่งตระกูลเทียนฮวงที่จะเข้าไปในแดนปริศนาในครั้งนี้กลับลอยตัวขึ้นฟ้าหมดแล้วก่อนจะร่วงลงบนค่ายรัศมีดาราแล้วหายวับไป เมื่อเห็นภาพเหตุการณ์เช่นนี้คนอื่นๆก็ไม่ลังเลใจอีกต่อไปต่างพากันบินขึ้นไป หลัวซิวและลิ่งหูจือเซวีนก็บินตามอยู่ด้านหลังกลุ่มคนด้วยเมื่อร่วงลงบนค่ายรัศมีดาราก็มีแรงโคจรที่มากมายมหาศาลผนึกรวมมาจากทั่วทุกสารทิศถัดจากนั้นฟ้าดินก็เริ่มหมุนทำให้หลัวซิวรู้สึกว่าห้วงเวลาเริ่มกลับตาลปัตรขึ้นมา ระยะเวลาการวาร์ปในครั้งนี้ค่อนข้างยาวตกลงแดนเทียนห่วงตั้งอยู่ที่ใดนั้นเป็นความลับหนึ่งอิงจากระยะเวลาการวาร์ปที่สั้นและยาวหลัวซิวพอจะสามารถคาดการณ์ได้อยู่ว่าแดนเทียนห่วงน่าจะห่างจากตระกูลเทียนห่วงไกลมากจนไม่อาจเปรียบเทียบได้อย่างแน่นอน หลังจากสิ้นสุดการวาร์ปหลัวซิวก็สัมผัสได้ถึงพลังออร่าที่โบราณเก่าแก่สิ่งที่เขามองเห็นคือแผ่นดินใหญ่เก่าแก่ที่ไกลสุดลูกหลูลูกตาทุกจุดเต็มเปี่ยมไปด้วยความรกร้างว่างเปล่า เป็นออร่าในยุคไทชูจริงๆด้วย ความทรงจำของหลัวซิวคุ้นเคยต่อพลังออร่าพิเศษนี้มากๆเนื่องจากพลังออร่าประเภทนี้คงอยู่แค่ในยุคไทชูเท่านั้น ซึ่งไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ง่าย ฮ่าฮ่า เขาแผ่ขยายตัวสำนึกออกไปก่อนจะแผ่คลุมพื้นที่บริเวณโดยรอบหนึ่งแสนมาอย่างรวดเร็วเขาสัมผัสออร่าของจอมยุทธอื่นๆไม่ได้เลยจึงแสดงให้เห็นเลยว่าพื้นที่ของแดนเทียนฮวงแห่งนี้กว้างใหญ่มากทุกคนล้วนถูกส่งไปยังสถานที่นิรนามโดยการสุ่ม ถึงแม้เขาเมื่อชาติปางก่อนจะเคยไปแดนบรรพกาลแต่พื้นที่ในแดนบรรพกาลกลับกว้างขวางมากกว่าและยังมีสถานที่อีกหลายสถานที่ที่เขาไม่เคยไปเพราะฉะนั้นแล้วแดนเทียนห่วงนี้ก็เป็นเขตพื้นที่แปลกหน้าสำหรับหลัวซิวเช่นกัน ก้าวเดินอยู่บนแผ่นดินใหญ่ที่รกร้างว่างเปล่านี้หลังจากผ่านไปหนึ่งวันหลัวซิวก็มองเห็นป่าเขาที่เก่าแก่แห่งหนึ่งต้นไม้ของที่นี่สูงใหญ่มากจนเหลือเชื่อราวกับเสาเทวที่ค้ำสวรรค์อยู่ยังไงอย่างนั้น พันไม้ประเภทนี้สูญพันธุ์ไปตั้งแต่สิ้นสุดยุคไทชูแล้วจะหาพบได้แค่บนดินแดนเก่ายุคไทชู มีแผนที่ที่ลิ่งหูจือเซียนให้ผุดขึ้นมาในหัวหลัวซิวแต่แผนที่นี้ก็ไม่มีทางครอบคลุมทั้งแดนเทียนฮวงหลัวซิวไม่พบเอกลักษณ์สภาพพื้นดินที่ใกล้เคียงกับบนแผนที่เลย ซึ่งนี่ก็หมายความว่าเขายังไม่เจอสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับแผนที่ มีเพียงเจอสถานที่ใดสถานที่หนึ่งถึงจะสามารถอ้างอิงจากแผนที่แล้วพบทิศทางที่แม่นยำของภูเขากรองแก้วมรกตดั้งเดิม บนดินแดนเก่าไทชูมีปริภูมิฟ้าดินในยุคไทชูคงอยู่ด้วยเกณฑ์ฟ้าดินในยุคสมัยนั้นสมบูรณ์แบบกว่าโลกในยุคหลังๆมากเนื่องจากเคยมีสงครามครั้งยิ่งใหญ่และการเข่นฆ่าเกิดขึ้นในยุคไทชูเยอะมากจนนับไม่ถ้วนเกณฑ์ฟ้าดินล้วนถูกฉีกกระชากจึงส่งผลให้เกณฑ์ฟ้าดินในยุคหลังไม่สมบูรณ์อีกต่อไปการฝึกตนก็ยิ่งอยู่ยิ่งทำได้ยากขึ้น หลังจากสิ้นสุดยุคไทชูแล้วก็คือยุควัดสงสารหลังจากผ่านพ้นศึกแห่งภัยพิบัติในยุควัดสงสารแล้วก็มาถึงยุคมหาศักดิ์ในปัจจุบันจำนวนผู้แข็งแกร่งชั้นยอดในฟ้าดินก็ยิ่งอยู่ยิ่งน้อยลง ทุกสรรพสิ่งมีโอกาสคงอยู่บนดินแดนเก่าแห่งไทชูยกตัวอย่างเช่นถ้ำที่ผู้แข็งแกร่งไทชูทิ้งไว้ตลอดจนเนินดินหลุมฝังศพของผู้แข็งแกร่งไทชู แน่นอนอยู่แล้วว่าที่นี่ก็มีภยันตรายที่นับไม่ถ้วนคงอยู่เช่นกันหากไม่ทันได้ระวังตัวก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลย วันที่สิบสามที่เข้ามาในแดนเทียนฮวงจู่ๆหลัวซิวก็หยุดการเคลื่อนที่ เขาเห็นแม่น้ำสายหนึ่งที่มีน้ำไหลผ่านอย่างไม่หยุดหย่อนแม่น้ำดังกล่าวไหลพาดผ่านตรงหน้าเขาไป หากอ้างอิงจากแนวคิดทั่วไปขอแค่บินข้ามไปก็สามารถข้ามผ่านไปได้แล้ว แต่ตัวสำนึกของหลัวซิวกลับสังเกตเห็นว่าบนผิวแม่น้ำตลอดจนนภาเหนือแม่น้ำล้วนมีค่ายกลต้องห้ามคงอยู่เป็นจำนวนมาก กาลเวลาที่ค่ายกลต้องห้ามเหล่านี้คงอยู่ยาวนานมากๆแล้วแต่ก็ยังมีพลานุภาพหลงเหลืออยู่เล็กน้อยหากบุกเข้าไปโดยไม่ทันได้ระวังจุดจบต้องได้ตายอย่างไร้ที่ฝังแน่นอน กาลเวลาเป็นสิ่งที่ไร้ความปราณีมากที่สุดตั้งแต่ยุคไทชูจวบจนปัจจุบันไม่มีสิ่งใดสามารถต้านทานการหมุนเวียนของกาลเวลาค่ายกลต้องห้ามที่มีพลานุภาพแข็งแกร่งในอดีตแท้จริงแล้วก็มีช่องโหว่เกิดขึ้นเยอะมากๆเช่นกันหากสามารถค้นพบล่วงหน้าแล้วมีการเตรียมป้องกันก่อนก็จะไม่อันตรายมากเท่าไหร่นัก หากเป็นผู้ที่ไม่เข้าใจเรื่องค่ายกลก็สามารถเลือกที่จะอ้อมแม่น้ำสายนี้เช่นกันขอแค่หลบเลี่ยงพวกค่ายกลที่อยู่บนนภาเหนือแม่น้ำก็พอแล้ว หลัวซิวมั่นใจในฝีมือด้านวิถีค่ายของตัวเองอยู่เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่มีความคิดที่จะอ้อมแม่น้ำสายนี้แต่เป็นการกระโดดลอยขึ้นฟ้า เตรียมพร้อมที่จะข้ามผ่านแม่น้ำสายนี้โดยตรง เดิมทีคิดว่าค่ายกลต้องห้ามเหล่านี้ที่มีช่องโหว่จำนวนมากน่าจะไม่สามารถหยุดยั้งตัวเองได้ด้วยซ้ำทว่าเมื่อหลัวซิวบุกเข้าไปจริงๆเขาถึงจะทราบว่าตนเองนั้นผิดอย่างมหันต์เลย ค่ายกลต้องห้ามที่อยู่บริเวณรอบนอกมีช่องโหว่เยอะมากก็จริง แต่เมื่อเขามาถึงกลางแม่น้ำสายนี้จู่ๆเขาก็พบว่าค่ายกลต้องห้ามจำนวนมากที่ถูกจัดวางอยู่ที่นี่ยังถูกรักษาไว้ได้สมบูรณ์แบบมากๆซึ่งเวลานี้หลัวซิวถอยไม่ทันเลยด้วยซ้ำมีแรงดูดที่มากมายมหาศาลส่งตรงมาส่งตรงมาจากแม่น้ำที่อยู่ด้านล่างแม่น้ำก็เริ่มหมุนเวียนอย่างรวดเร็วเช่นกันจนประกอบเป็นระลอกคลื่นที่ดูดกลืนทุกสรรพสิ่ง นี่จึงทำให้หลัวซิวอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างขมขื่นสุดท้ายเขาก็มั่นใจฝีมือวิถีค่ายของตัวเองมากเกินไปไม่ทันได้ระวังสุดท้ายผู้ที่ระมัดระวังอย่างเขาก็ติดกับอยู่ดี พลังดูดกลืนของระลอกคลื่นที่อยู่ด้านล่างทรงพลังมากหลัวซิวต้านทานไม่ไหวเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเขาจึงเลือกที่จะไม่เปลืองผลการฝึกตนเพื่อต้านทานเสียเลยแต่เป็นการเรียกเตากลั่นพาจือเซียวออกมา แล้วมีรัศมีเทลเพลิงอัคคีสาดส่องลงมาคุ้มกันอยู่รอบกายเขา เสี้ยววินาทีที่เขาล้มเลิกการต้านทานร่างกายเขาก็ตกลงไปอย่างรวดเร็วตกเข้าไปกลางระลอกคลื่นในแม่น้ำกระแสน้ำที่นับไม่ถ้วนซัดกระหน่ำใส่เตากลั่นนภาจือเซียวจนเสียงดังโครมครามหลัวซิวพบว่าน้ำที่อยู่ในแม่น้ำสายนี้ก็ไม่ใช่น้ำทั่วไปด้วยทุกครั้งที่น้ำซัดกระหน่ำก็จะมีพลังที่เกกระรานทะลุผ่านเตากลั่นนภาจือเซียวแล้วส่งตรงมายังตัวเขา ทันใดนั้นเองกระแสน้ำก็หายไปแล้วเมื่อหลัวซิวมองเห็นความมืดที่ไร้ขอบเขตเขาถึงจะตอบสนองกลับมาได้ว่าแม่น้ำที่อยู่ด้านบนเป็นเพียงตัวหลอกเพราะมีอีกดินแดนหนึ่งแฝงซ่อนอยู่ด้านล่างของแม่น้ำสายนี้ ปัง หลัวซิวก็ไม่ทราบเช่นกันว่าตัวเองร่วงหล่นลงมานานเท่าไหร่เมื่อรู้สึกว่าร่างกายตัวเองกระแทกกับพื้นถึงแม้จะมีเตากลั่นนภาจือเซียวคอยคุ้มกันร่างเขาก็กระอักเลือดอยู่ดีอวัยวะภายในสั่นสะเทือนจนตำแหน่งผิดเพี้ยนไปหมด ต้องเท้าความก่อนว่าร่างเนื้อของเขาคือร่างเทวระดับเจ็ดขั้นสูงเลยนะหากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นเกรงว่าแค่ตกลงมาก็คงทำให้ร่างกายแตกสลายไปแล้ว บริเวณรอบๆมืดสนิทสายตามองไม่เห็นอะไรเลยด้วยซ้ำ ทว่าเมื่ออยู่ภายในนี้ตัวสำนึกกลับไม่ถูกรบกวนแต่อย่างใดหลัวซิวปลดปล่อยตัวสำนึกของตัวเองออกไปก่อนที่สีหน้าของเขาจะดูย่ำแย่ลงเล็กน้อย เนื่องจากเขตพื้นที่ที่เขาร่วงหล่นลงมานี้เต็มเปี่ยมไปด้วยกระดูกที่แห้งกรังดูท่าน่าจะมีคนตกลงมาในนี้ไม่น้อยเลยและคนส่วนมากก็ล้วนตายอยู่ในนี้ หลัวซิวสามารถยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าค่ายกลต้องห้ามที่ดูดเขาลงมานั้นอย่างน้อยก็เป็นค่ายเทพระดับแปดขั้นสูงยิ่งกว่านั้นคือมีโอกาสเป็นค่ายเทพระดับเก้าอีกด้วยแม้นเขาอยากออกไปก็ไม่มั่นใจเช่นกันว่าจะสามารถออกไปได้หรือไม่ แต่เขาก็ไม่ได้กังวลใจมากเท่าไรหนักจากผลการฝึกตนณปัจจุบันของเขายังทลายค่ายเทพระดับสูงไม่ได้แต่การที่จะอนุมานวิธีการออกไปจากที่นี่นั้นกลับไม่ใช่เรื่องยากเช่นกัน หลัวซิวยืนนิ่งอยู่กับที่และไม่ได้ทำอะไรบุ่มบ่ามภายใต้การกระตุ้นของเขามีรัศมีที่งดงามย้ำบานออกมาจากเตากลั่นพาจือเซียวทำให้พื้นที่บริเวณรอบๆที่มืดสนิทสว่างขึ้นมา พื้นที่แห่งนี้ไม่ใหญ่แต่อย่างใดมีรัศมีประมาณสามสิบกว่าเมตรโครงกระดูกที่อยู่ในนี้มีเยอะมากหลัวซิวลองสังเกตดูดีๆ ก่อนจะพบว่าเจ้าของโครงกระดูกทั้งหมดที่อยู่ในนี้ล้วนตายไปเพราะสูญเสียแก่นแท้ชีวิตไปหมด ค่ายกลที่ดูดซาบแก่นแท้ชีวิต หลัวซิวขมวดคิ้วลงเล็กน้อยอาศัยตัวสำนึกที่ผนึกรวมมาจากพลังญาณเทวเขาสัมผัสร่องรอยของลายค่ายที่โคจรได้ลางๆเมื่ออยู่ในค่ายกลนี้ดูเหมือนแก่นแท้ชีวิตที่อยู่ในร่างกายจะถูกดูดซาบออกไปอย่างไม่หยุดหย่อน ยิ่งกว่านั้นคือหากไม่ใช่เพราะเขาฝึกเคล็ดเทลกลั่นวิญญาณจนผนึกรวมยานเทลออกมาพลังวิญญาณดั้งเดิมของเขาก็จะถูกดูดออกไปหมดแล้ว ช่างเป็นค่ายกลที่เหี้ยมโหดยิ่งนักสีหน้าของหลัวซิวหม่นหมองลงผู้ที่จัดวางค่ายกลประเภทนี้ต้องไม่ใช่คนดีอะไรแน่นอนนี่จึงทำให้เขาระมัดระวังขึ้นมามากกว่าเดิม จากการชะล้างจากกาลเวลาอันยาวนานพลังในการดูดกลืนวิญญาณดั้งเดิมและชีวีของค่ายกลนี้ไม่ค่อยทรงพลังแล้วภายในระยะเวลาสั้นๆจะไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้าเกิดเวลาผ่านไปวิญญาณดั้งเดิมของทุกคนล้วนจะถูกดูดกลืนจนหมดสิ้นจากนั้นก็กลายเป็นหนึ่งในโครงกระดูกที่อยู่บนพื้น แต่ไม่นานนักหลัวซิวก็ค้นพบปัญหาหนึ่งนั่นก็คือค่ายกลนี้ดูดซับชีวีและแก่นแท้วิญญาณของผู้แข็งแกร่งแห่งโลกยุทธไปยาวนานและมากมายเช่นนั้น แก่นแท้เหล่านั้นไปอยู่ที่ใด เมื่อนึกถึงจุดนี้รูม่านตาของหลัวซิวก็หดลงก่อนที่เขาจะรีบโคจรวิถีไร้ลักษณ์อนุมานการโคจรและการเปลี่ยนแปลงของลายค่าย หลังจากผ่านไปพักหนึ่งเขาก็ค้นพบว่ามีลายค่ายอำพรางอยู่ที่นี่หนึ่งลายก่อนจะง้างมือโยนธงค่ายออกไปผนึกลายค่ายของที่นี่เอาไว้รอยร้าวปริภูมิจึงปรากฏตรงหน้าหลัวซิวหนึ่งจุด ทันทีที่รอยร้าวปริภูมินี่ปรากฏหลัวซิวก็สัมผัสได้ว่ามีชีวีและวิญญาณดั้งเดิมที่บริสุทธิ์และเข้มข้นตีเข้าหน้าที่แท้ก็อยู่นี่นี่เอง แววตาของหลัวซิวเป็นประกายขึ้นมาทันทีวิญญาณดั้งเดิมที่ค่ายกลผนึกรวมมาเป็นเวลานานถูกเก็บสะสมไว้ในลายค่ายซ่อนงำหากสามารถดูดซับพลังดั้งเดิมทั้งหมดนี้หลัวซิวสันนิษฐานว่าไม่ว่าอย่างไรก้องไรสามารถทำให้ผลการฝึกตนของเขาบรรลุถึงเทพมารระดับหกช่วงปลายได้อยู่ เมื่อคิดเช่นนี้หลัวซิวจึงพุ่งเข้าไปโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงภายใต้การโคจรของวิถีไร้ลักษณ์พลังดั้งเดิมอันเข้มข้นที่เก็บสะสมอยู่ในนี้จึงพุ่งเบียดเสียดเข้าไปในร่างกายเขาส่วนผลการฝึกตนของเขาที่ถูกพันธนาการมานานก็กำลังเพิ่มขึ้นด้วยระดับความเร็วที่รวดเร็วมาก แควก เสี้ยววินาทีที่พันธนาการในร่างกายถูกทลาย หลัวซิวจึงก้าวเข้าสู่แดนเทพมารระดับหกช่วงปลายอัตโนมัติ ในขณะเดียวกันหลัวซิวก็สัมผัสได้ถึงออร่าของทันสายฟ้ามาดแม้นว่าอยู่บนดินแดนเก่าไทชูทันสายฟ้าพิโรธก็ยังคงอยู่เช่นเคยถึงแม้จะอยู่ในยุคไทชูวิถีไร้ลักษณ์ที่เขาฝึกนั้นก็เป็นสิ่งที่สวรรค์ไม่อาจรองรับ โครมคราม พลังของทันสายฟ้าทะลวงการขวางกั้นของค่ายกลโดยตรงแล้วจุติลงมาภายในพริบตา เป็นบำเพ็ญปรปักษ์ที่สวรรค์ไม่อาจรองรับพลานุภาพของทันสายฟ้าพิโรธจึงทรงพลังหลายเท่าตัวมากแม้หลัวซิวจักบรรลุถึงแดนเทพมารระดับหกช่วงปลายแต่ทันสายฟ้าพิโรธของเขาสามารถทำให้เทพมารระดับเจ็ดช่วงปลายหวัดหวั่นพรั่นพรึงได้อย่างแน่นอน ร่างยุทธร่างเนื้อที่เกกระรานถูกทันสายฟ้าชล้างจนได้รับบาดเจ็บอย่างไม่หยุดหย่อนทว่าหลัวซิวกลับไม่นำเรื่องนี้มาใส่ใจเลยแม้แต่น้อยพลังเกณฑ์ชีวินิรันดร์การที่วิวัฒนาการออกมาจากวิถีไร้ลักษณ์ของเขาทำให้ร่างกายที่บาดเจ็บสาหัสฟื้นฟูกลับคืนสู่สภาพปกติอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันร่างกายเขาก็ดูดซับพลังทานสายฟ้าอย่างต่อเนื่องราวกับของขลังศัสตราวุธที่ผ่านการฝึกฝนและทดสอบมาอย่างโชคโชน กำลังเกิดการแปรเปลี่ยนและยกระดับหนึ่งครั้ง ในขณะที่ทันสายฟ้าพิโรธของหลัวซิวมาถึงช่วงท้ายจู่ๆก็มีมือใหญ่สีดำข้างหนึ่งปรากฏกลางอากาศที่ว่างเปล่าแล้วคว้าจับมาทางด้านหลังเขา ถึงแม้จะอยู่ในสภาวะข้ามผ่านทันหลัวซิวก็ยังคงระแวดระวังต่อสภาพแวดล้อมรอบกายอยู่เช่นเคยเพราะฉะนั้นขณะที่มือใหญ่สีดำข้างนั้นปรากฏหลัวซิวก็สังเกตเห็นแล้ว มือใหญ่สีดำขยำมาทางเขาในขณะเดียวกันในตัวอย่างรู้ของเขาก็มีมือใหญ่ข้างหนึ่งปรากฏเช่นกันคว้าจับไปยังส่วนลึกในตัวอย่างรู้ของเขาพุ่งตรงไปยังวิญญาณดั้งเดิมของเขาโดยตรง นี่คือพลังอมตะอะไร สีหน้าของหลัวซิวเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนี่ก็เป็นครั้งแรกเช่นกันที่เขาได้ประสบพบเจอกับพลังอมตะที่แปลกประหลาดเช่นนี้ ตุ้ม มือใหญ่สีดำพุ่งชนกับเตากลั่นพาจือเซียวควันหลงที่ทรงพลังม้วนซัดออกไปมือใหญ่กดอัดอยู่บนเตากลั่นพาจือเซียวมือใหญ่นั่นที่ไม่เกรงกลัวการเผาชุบจากอัคคีเทพจือเซียวทำการกดอัดเตาเซียนเตานี้จนประชิดใกล้เข้าไปทางหลัวซิวอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันยานเทลที่ซ่อนอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดในตัวอย่างรู้ของหลัวซิวก็ลืมตาขึ้นมากระทันหัน พลังยานเทลกลายเป็นกระบี่เทพสีทองหนึ่งเล่มทำการโจมตีมือใหญ่สีดำที่ปรากฏในตัวอย่างรู้จนแตกสลาย ยานเทลเจ้าผนึกรวมยานเทลออกมาได้อย่างนั้นหรือ เสี้ยววินาทีที่มือใหญ่สีดำแตกสลายในตัวอย่างรู้หลัวซิวก็ได้ยินเสียงกรีดร้องเจ้าคือผู้ใดไม่นึกเลยว่าจะผนึกรวมยานเทลออกมาได้อย่างนั้นหรือหรือว่าเจ้าเป็นผู้สืบทอดของบรรพศักดิ์สิทธิ์ไท่ชิง หลัวซิวเบื่อที่จะเสวนากับฝ่ายตรงข้ามเตากลั่นนภาจือเซียวยังยากที่จะต้านทานมือใหญ่สีดำของฝ่ายตรงข้ามนี่จึงทำให้เขาไม่กล้าประมาทเลยแม้แต่น้อย ง้างมือขึ้นมาขยำครั้งหนึ่งกระบี่ร่องฟ้าจึงปรากฏในมือก่อนที่เขาจะฟาดฟันกระบี่ออกไปราวกับทั้งฟ้าดินเหลือเพียงปราณกระบี่เล่มเดียวเท่านั้นทำลายล้างทุกสรรพสิ่ง ฟึบ มือใหญ่สีดำสลายหายไปแล้วพลังยานเทลที่ผนึกรวมมาจากตัวสำนึกของหลัวซิวแผ่สำรวจพื้นที่บริเวณรอบๆอย่างรวดเร็วตามหาคู่ต่อสู้ที่หลบซ่อนอยู่ในที่ลับ ถึงแม้เจ้าจะเป็นผู้สืบทอดของบรรพเทพแต่ก็ไม่ควรไร้มารยาทเช่นนี้ต่อข้า จู่ๆก็มีเสียงฮืออันเยือกเย็นดังขึ้นต่อมามือใหญ่สีดำก็ปรากฏอีกครั้งมันยื่นนิ้วมือออกมาหนึ่งนิ้ว แล้วพุ่งชนเข้ากับกระบี่ร่องฟ้า เตียงงอ มีสะเก็ดไฟแตกกระเด็นท่ามกลางพื้นที่ที่มืดมนราวกับพลุดอกไม้ไฟระเบิดพลังที่เกกระรานม้วนซัดมาทำให้ร่างกายของหลัวซิวกระเด็นออกไปภายในพริบตาร่างกายสั่นสะเทือน ช่างเป็นร่างเนื้อที่แข็งแกร่งยิ่งนัก รูม่านตาของหลัวซิวหดลงมือใหญ่สีดำที่ปรากฏในตอนแรกเป็นเพียงสิ่งที่ผนึกรวมมาจากผลการฝึกตน แต่มือใหญ่สีดำที่ปรากฏภายหลังกลับเป็นมือจริง ฮ่าฮ่า ถึงแม้เขาจะไม่สามารถกระตุ้นพลานุภาพของกระบี่ร่องฟ้าออกมาได้มากเท่าไหร่นักทว่าฝ่ายตรงข้ามสามารถปะทะกับกระบี่ร่องฟ้าโดยตรงแสดงว่าอย่างน้อยก็เป็นร่างเทวระดับแปดขั้นสูง ในขณะเดียวกันหลัวซิวสังเกตเห็นว่าแม้นฝ่ายตรงข้ามจะใช้หนึ่งนิ้วโจมตีเขาจนกระเด็นออกไปแต่กลับไม่ได้ไล่โจมตีต่อและไม่ได้เปิดเผยร่างแท้เช่นกัน